สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน สมองสุบอน สบายดียามกลางคืนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้อง ออกหาล่าแม่งขนุนอีกแล้ว ในดวงเห็นบ่
นะ สองตัวตัวนี้
มากับแฟนน้องแอนจี้มื้อนี้สบายดีปะลุงน้ำ
สบายดีป้าลุง
มาใส่เห็นเลยติ โอ้
กับแม่นี่แม่ลุง
มาสองคนนี้พี่น้อง มากันสองคนมื้อนี้ลักลอยมา บ่ได้ชวนบ่าวเกาหลีพี่น้องมาเฝ้าเมื่อเฝ้าว่าซั่น พากันอัน มากันสองคนมื้อนี้ ลืมชวนบ่าวเกาหลี เนี่ยหนึ่งตัวพี่น้องเนี่ย โอ้ตัวใหญ่นะดวงเนาะ
เติบเนาะ
ตัวใหญ่เลยนี่ โอ้โอ้งามงามพี่น้องเนี่ย อีกตัวหนึงเนี่ย เปิดเถอะ โอ้มันแล้วมันแล้วพี่น้อง มือน่ะไปกับซุมเพิ่นฝนไล่ มือนี้หวังว่าคือสิบ่มีฝนมาไล่เด้อ มีสั่นหาอีกเด้อ เอาให้หมด บ่ได้ชวนเบาเกาหลีมื้อนี้ เพิ่น ไปธุระมาเมื่อยยันเพิ่นบ่มาก็เลยบ่ได้ชวน
ย่างจนช้าล่า
เห็นแล้วพี่น้องนี่ตัวหนึง
ย่างน้ำข้นเท่านะ ทางอ้อมไปเรื่อยๆ
เนี่ยโอ้ เด็กพี่น้องนี่ ไอ้สิเถิงอันนี้
นี่ตัวหนึ่งครับ
ฮะ
ต่อยลุงอยู่ครับ
ต่อยต่อยต่อยแค่นี้ต้องใส่มือยาว เบิ้งมือนี่ตัดกระปุกมาเรียบร้อย มือนั้น กระปุกยาวจกยากใส่กระปุกสั่นแล้วตัดกระปุกออกละ หนึ่งตัวใส่ดวง นี่วะ เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่พี่น้องนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อมันจะเขาจะโลกให้เฮาอยู่วะเนี่ย แง่มือเดียว คือเหนียวเถอะวะ
บนลง
บ่ลงนะฮะ
เนี่ย
มือเหนียวแท้ เอา บ่ลงเลยดวง อ่า
บนลง โอ้จับแหนมแท้ธรรมดาสองตกตอกเลย
แน่ตกแล้วตกแล้วจะอยู่ใสบ่เนี่ย เบิ่งลงมาเอาก่อน เก้าศูนย์ก็ตกปกตัวแล้ว บ่เห็นฉันบ่จักเบิ่งเทเอาก่อน นี่ตัวหนึง อันนี้ตัวเขาแย่ใส่ตุ่มตกด้วยซะ
เขาก็บริเวณ
ยังหาก่อนพี่น้องเลย หนึ่งตัว เนี่ยหาจนเมื่อยพี่น้องนี่ โอ้ยตกปอกลงมามาลีอยู่นะใบตอง ฉลาดคักเดี๋ยวได้แล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง นี่เด้หนึ่งตัวนี่ เดี๋ยวพี่น้องให้มัน มือเหนียวว่ะมือนี่ บ่ลงนะ เก้าซบอันนี้กลึบเขาแล้วมันก็ ติ่งหน่อยหนึ่งก็ตกแล้ว ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง มาจกเอากัน นี่ ตกสับ อันนี้เด้ ขนุน เอาเตียงกับแก่กับห้อง ช่วงร้ายมันสิอยู่ตามต้นเต้าพี่น้องนี่ ต้นอื่นก็บ่ค่อยร้ายดอกโอ้ยคือมาหกแถวบ้านนี่ ใครต้นเต้าแล้วเพิ่นมักอยู่ หลานเคยว่าเจอแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหมู่เลยว่าสั่น ใส่ใส่
ต่ำ
อาเท่าพี่น้อง
ต่ำเลย
มาต่ำก็มาเอาง่ายแท้นี่ โอ้ยน้ำกอกอมือพี่น้องเอ้ยเจ็บเด้
นี่เธอ
เนี่ยหนึ่งตัวเอาก่อน ใส่แล้วตัวหนึ่งนะ
นี่ต่ำ
นี่บ่
ต่ำ
สองตัวพี่น้อง ใช้ดวงตัวสูงต่อยเอารถ ให้สองแล้วเนี่ย ผลตัวหนึ่งโอ้ยสองสามเลยนะโอ้ แม่นบ่นะ ฮาโต เขายังไปมันเสียนตาเลยพี่น้องเห็นเดียวนู้นนี่ตัวนี้นี่เห็นแต่ตา เห็นบ่ เขาได้ยังเฮียได้ เสียดายได้ เสียตัวหนึ่ง โอ้รวมกันเลยอยู่นี่ ศูนย์รวมศูนย์รวม
นี่ตัวหนึ่ง
ใส่ต่ออารมณ์
ต่ำ
ไปไว้แล้วก็บ่เห็น ต้องเยื่องกะกัก แต่ว่าขั้นขั้นมีกับบ่ยากหรอกพี่น้องเห็นรถเยื่องไปตามจะตอบไฟหารถ ตอบแสงไฟหาเลย
นี่ตัวต่ำ
ใส่
สามตัว
สามบ่ ใส่เบิ้งสิไปเอา
สามตัวต่ำ ตัวในนะนำ
เบิ้งพี่น้อง น่าสิไหล น่าสิไหลน่าสิไหล เนี่ยพี่น้องนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย หนึ่งตัว ติงแห้งมาได้จนเพิ่นไป หนึ่งตัว ข้างในอีกตัวหนึ่ง
ข้างในมันก็มี สองสามโต
สองตัว ใส่เลยตัวหนึ่งเด้ เคยเห็นสามตัวดิพี่น้องตัวหนึ่งนี่ เห็นจากตัวดวงให้เนี่ยสามบ่
สามโต เห็น
นี่
สามอยู่
สามตัว ไปบ่ทางน่ะ โอ้อยู่ในอยู่เห็นแต่ตาแดงสีกอยู่ในอยู่ ได้สาม เพิ่มอีกแล้ว โอ้อยู่เป็นหมู่เลยแม่นบ่
มันได้อยู่ด้วยนี่ในในนี่
อืม อยู่เป็นหมู่เนาะ
ตาไปเอา
ยังเอายังเอา
ตามเนาะ
เออยังไปเขาสิเห็น ตามต่อไฟเขาไม่แมบเลยดอก หมดแล้วบ่นะต้น เห็นบ่ดวง จัดการรถใครเห็นเอารถแย่รถ มันสิจุ่มกัน เห็นตัวหนึ่งแล้วตัวสองตัวสามอยู่น้ำกันเลย ป้าดพี่น้องแมงหำพีใหญ่ ลองดู โอ้ยแมงหำพีพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ คอมเมนต์มาบอกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเอิ้นจังไดเอิ้นคือกันอยู่บ่ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นแมงหำพีนี่ เห็นแล้วพี่น้อง แมงขนุน หนึ่งตัวนี่ จับน้ำใบเต่า กึบ หนึ่งตัวหนึ่งตัว ใช่แล้วตัวหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวตัวหนึ่งเนี่ย ตัวที่สองพี่น้อง นี่ ตัวที่สอง นี่ตัวที่สามพี่น้องนี่โอ้ต้นเดียวสามเลยนี่ มัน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  นี่พี่น้องเนี่ย สามตัวลวดเลย ใช้เมดเท่านี้บ่ ให้ก่อน เมดเท่านี้บ่ เห็นแล้วพี่น้องเจออีกแล้วหมานขนาดมือนี่ สามตัวพี่น้อง เลี้ยงกันใส่ไล่เลยเนี่ย โอ้ เบิ่งเอาสักก่อนหนึ่งตัว สองตัวพี่น้องเนี่ยนี่ตัวที่สาม สามตัวโอ้ยต้นน้อยๆก็มีหอดสามหมานโพดโพพี่น้องเนี่ยหมานอีกแล้ว ต้นบกก็มีบ่ดวง มีต้นหว้าบ่นะ สามตัว ต้นหว้าอันใด ได้สี่ลานเคยวะ เบิ่งยังหาอีกก่อนพี่น้อง ส่วนหลายมักอยู่ต้นเต้า ต้นอย่างอื่นกับบ่ปานใด เพิ่นมักอยู่นะต้นเต้า มันมีต้นเต้าแล้วแม่นอยากว่ามีโลดบ่หน่อยก็หลาย บางเทื่อสุกดีมีฮอดสี่ฮอดห้า เห็นบ่ ต้นหว้าก็มีเนาะ สองบ่
ต้นหว้าก็อยู่
อืม ยังหาก่อน
บ่สูงปานใด
ใส่พี่น้องร้านเคยว่าเจอสองสามว่าสั่น เห็นอยู่บ่
ติดแล้วแม่ต่ำๆนี่
ใส่ดูคือบ่เห็น
นั่น
ยื้อบ่ถึงเลย
โอ้ฝ่ายนั่นตัวหนึ่ง
เบิ่งพี่น้องแงวก่อนนี่อันนี้ก็สอง นี่ตัวหนึ่ง โอ้ถึงตัวหนึ่งเอาแล้วนี่นะ
ยัง
เบิ่งใส่มือยาวโลด นี่ จะง่ายเนาะพี่น้องเนาะ อีกตัวหนึ่ง
โอ้หลายตัวตัวนี้
ต้นโฮม มาได้โฮมแล้วก็โฮมขนาดได้ต้นเดียว หาหกโตก็มี มัดบ่มี มัดบ่มีแล้วก็เป้ เบิ่งเก็บก่อนพี่น้อง มาห้อยอย่าพาไปเด้ จุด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  หนึ่งสอง สามได้สี่โต สี่โตต้นนี่ เห็นอยู่บ่ดวง ร้านเคยก็ได้สามสี่ตัวคือกัน
จะได้สามสี่
ฮะแม่ห้ามผีพออีกเลยนี่ ตัวใหญ่เนี่ย
มันมากินนั่นใบอันนี้
กินใบเต้าบ่
เหรอ สามทุ่มแล้ว
อืม สามทุ่มเลยนี่ เบิ้งพี่น้องสรุปเบิ้งผลงานก่อน สั่นลงดูดวง คืออยู่บ่มือนี่
คือดังอยู่
หึ
คือดังอยู่
บ่ไข่กูมือก่อนบ่
มันเป็นแมงขนุนใหญ่
โอ้ยกูยันอันเดียวกันแล้วนี่ อันเดียวกันแล้วกับมือก่อนนะนี่ สองสี่หกแปดสิบได้อยู่ประมาณสามสิบพี่น้องนี่ ขาดโตมึงทำมึงเด้
ของหน่อย
โอ้ สิหลายกว่าน้องเฮาอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้เธอกระมานเว้ย ปาด เอาคือบ่แจ้งพี่น้อง ตั้งลงดินดูดู อย่าให้มันภาพขึ้นไว้จับดู จับของ โอ้พี่น้องนี่ มัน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 ที่ไปแล้วก็มี เอาไว้เอาไว้ กันนั้นบ่ได้กินได้นี่ พากันเมื่อเลยพี่น้อง มากับสองคน เด็กแล้วตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว คนมันมาไล่แต่จะแต่คนเมื่อยมือนี่ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอล ที่ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อก็กด มักกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี บาย